สวัสดีชาว ช่างภาพ GTA ออฟไลน์ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเอาตัวรอดจากการอัปเดต GTA โดยที่ไม่ต้อง downgrade เกม แต่จะเป็นการทำให้ตัวหลักที่เราใช้ถ่ายภาพเนี่ย ไม่อัปเดตนะครับ อันดับแรกเลย เราต้องมีตัวเกม 2 ตัวเกมนะครับ ก็คือจะมีตัว mod กับตัว no mod สำหรับตัว mod เนี่ย ผมจะเอาไว้ใช้ถ่ายรูปโดยเฉพาะ ส่วนตัว no mod จะเป็นตัวที่ใช้เล่น FiveM ก็คือจะไม่มี mod อะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีสำหรับคนใช้ตัวเกมใน Steam นะ วิธีทำตัวเกมให้ได้ 2 ตัวเกมนะครับ ก็คือ ให้เราไปที่ Steam แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เก็บ GTA V ไว้ เนี่ย อันนี้คือโฟลเดอร์ GTA V ที่เราอยู่ใน Steam นะครับ ให้ไปที่ Common แล้วก็เนี่ยครับโฟลเดอร์ Grand Theft Auto V นะครับ เราก็สร้างโฟลเดอร์ในไดรฟ์ไหนก็ได้ สร้างขึ้นมาเป็นสมมุติว่า GTA No Mod นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเกมที่ผมเก็บไว้นะครับ ก็คือ เราก็จะลาก Grand Theft Auto V เนี่ยมาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นใหม่ จากนั้นนะครับ ให้เราติดตั้ง พอเรากดเข้าไปใช่ไหมมันจะกดเล่นปุ๊บ มันจะถามหาไฟล์ก็ติดตั้งใหม่ไปเลย พอติดตั้งใหม่ ก็จะมีโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาเป็น Grand Theft Auto V ตรงนี้นะครับ พอเราได้ตัวเกมอีกตัวหนึ่งมานะครับ สมมุติว่าตัวเกมเนี้ยเราจะใช้สำหรับเป็นตัวถ่ายรูป ก็จะสร้างโฟลเดอร์ GTA Mod ขึ้นมา แล้วเราก็ลากเก็บไว้นะครับ ลากเก็บไว้ในนี้ แต่อันนี้ผมเก็บไว้ใน Steam นะ พอเราต้องการจะใช้ตัวเกมไหนตัวเกมหนึ่ง เพื่อเข้าไปเล่นหรือเข้าไปถ่ายรูปนะครับ ถ้าสมมุติเราจะถ่ายรูปให้ไปที่ตัวที่เราเก็บ GTA Mod สำหรับถ่ายรูปไว้ แล้วเราก็ลากไอ้โฟลเดอร์ที่ชื่อ Grand Theft Auto V เนี่ยที่อยู่ในโฟลเดอร์ GTA Mod เนี่ยใส่มาในโฟลเดอร์ของ Steam App Common นะครับ เวลาเราเข้าเกมมันก็จะอ่านจากตัวนี้นะครับ ทีนี้สำหรับวิธีการหนีจากการอัปเดตสำหรับสายช่างภาพ ก็คือคุณจะต้องรู้ล่วงหน้าว่า GTA V จะอัปเดต หรือ คุณจะต้องรู้แล้วว่า เออ นั่นแหละ วันนี้ GTA มันอัปเดตนะ รู้จากไหนอะจากไม่ว่าจากช่องทางไหนก็ตามอะ ก็ลองหาเอานะครับ ว่าจะหาจากช่องทางไหนสำหรับผมก็จะดูตามหน้าเฟซนี่แหละ ก็ <laughs> จะเห็นสายช่างภาพโพสเฟซแล้วว่า เออวันนี้ GTA อัปเดต อะไรอย่างนี้นะครับ พอเราไหวตัวทันใช่ไหม เราก็เปิดคอมขึ้นมา พอเราเปิดคอมขึ้นมาเนี่ย ให้ปิดเน็ต ทำการปิดเน็ตนะครับ พอเราปิดเน็ตปุ๊บ ให้เปิดโฟลเดอร์ GTA Mod หรือว่าสมมติว่าตัวเกมที่เราใช้ถ่ายรูปเนี่ย มันอยู่ในโฟลเดอร์ Steam เราก็เอามันไปเก็บ ปิดเน็ตนะครับ แล้วเอามันไปเก็บ เก็บแล้วใช่ไหม เราก็เอาตัว No Mod ก็คือตัวที่เราใช้เล่น FiveM เนี่ย ใส่มาแทนนะครับ พอใส่แล้วให้ทำการเปิดเน็ตนะครับ เปิดเน็ตเข้า Steam เลย พอเราเปิดเน็ตเข้า Steam ปุ๊บเนี่ย มันจะอัปเดต ถูกต้องไหม พอมันอัปเดตเนี่ย มันก็จะอัปเดตตัวเกม No Mod ของเรา ตัวที่เราใช้เล่น FiveM นะครับ พอมันอัปเดตเสร็จแล้ว สมมุติว่าอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ เราก็แค่สลับโฟลเดอร์ เอาตัว No Mod ลากเก็บไป แล้วก็เอาตัว mod ที่เราจะถ่ายรูป ใส่เข้ามา แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็เป็นการหลบหนีจากการอัปเดตแล้วนะครับ เราก็กดเข้าเกมได้ปกติเลยนะครับ สามารถกดเข้าเกมได้ปกติเลย อันนี้เป็นวิธีการหนีอัปเดตสำหรับผมนะครับ แล้วผมไม่ได้อัปเดตตัว GTA ถ่ายรูปมาประมาณ ถ้านับนะก็อัปเดตประมาณ 3-4 ครั้งที่ผ่านมา ผมยังไม่ได้อัปเดตเลย เพราะว่าผมใช้วิธีนี้ตลอด ไม่ต้องไปดาวน์เกรดเกมครับ ถ้าวันไหนที่ Script Hook V ตัวใหม่มาแล้ว ถ้าเราชัวร์แล้วว่า โอเค Script Hook V ตัวใหม่มา ตัวนี้มันไม่มีปัญหาไม่มีอะไรใช่ไหม พอเราจะอัปเดตตัวเกมแล้วก็แค่ไปที่คุณสมบัติ ไปที่ไฟล์ภายในเครื่อง แล้วก็กดซ่อมไฟล์เกมนะครับ อ๋อแล้วก็ก่อนจะซ่อมนะครับ อย่าลืม backup พวกโฟลเดอร์ mod ไว้นะครับ ก็กดไป มันก็จะทำการตรวจสอบไฟล์เกม จากนั้นเนี่ยมันก็จะอัปเดตตัวเกมให้อัตโนมัติเลยนะครับผม นี่นะครับวิธีง่ายๆสำหรับผมนะครับ ไม่ต้องไปดาวน์เกรดเกมอะไรให้เยอะแยะมากมาย ให้ตัวเกมพังอะไรอย่างงี้ไม่ต้องนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม บ๊ายบาย